สวัสดีค่ะ พบกับครูอารยานิมัตนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ในการเขียนแอปพลิเคชันด้วยภาษา ไพทอน ของวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ โดยใน Ep 2 นี้จะมีเรื่องอะไรบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับ Ep 2 นะคะ เราจะเรียนการเขียนแอปพลิเคชันด้วยภาษา ไพทอน ในเรื่องของการใช้ if else if และก็ else นะคะ และเรื่องที่ 2 คือ while loop และ for loop นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับใน Ep 2 นะคะ เราจะเริ่มต้นที่คำสั่ง if else if และ else นะคะ ซึ่งเป็นคำสั่งสำหรับการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ซึ่งการที่จะใช้คำสั่งนี้จะเกิดจากการที่เราสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งแล้วมีการตรวจสอบว่าเหตุการณ์นั้นเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการหรือไม่ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการจะแสดงผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าไม่ตรงกับเงื่อนไขที่เรากำหนดจะแสดงผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งหรือไม่แสดงผลลัพธ์อะไรเลย ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าเราใช้คำสั่ง if else if และ else จะเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มจากการใช้ if ก่อนนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะใช้ if นะคะ ครูจะสร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวก่อนค่ะ ตัวแปรที่ว่านะคะ ครูจะใช้คำว่า score นะคะ และครูจะกำหนดตัวแปร score เก็บค่า 85 นะคะ โดยครูจะสร้างเหตุการณ์การกำหนดคะแนนขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าครูได้เกรดอะไรนะคะ ตัวอย่างในที่นี้นะคะ เราจะเริ่มใช้ if แล้วนะคะ ก็คือใช้ I if if นะคะ ถ้า score มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ครูจะแสดงผลลัพธ์ว่าครูได้เกรด A นะคะ ซึ่งนักเรียนลองดูนะคะ หลังจากนี้ครูจะ enter ลงมา 1 ครั้งแล้วให้ดูผลลัพธ์นะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่เราจะดูผลลัพธ์นะคะ เราอย่าลืมใส่ตัวโคลอนนะคะ เป็นการปิดท้ายคำสั่งคำว่า if นะคะ เริ่มเลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีการแท็บขึ้นมา 1 แท็บ ในแท็บตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่าคำสั่งของการใช้ if ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนลบแล้วมาเริ่มการทำงานที่ตรงกันกับคำว่า if ตรงนี้นะคะ ส่วนที่เกิดขึ้นตรงนี้ทั้งหมดจะไม่มีผลกับ if ข้างบนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการแท็บขึ้นมา 1 แท็บเพื่อให้เป็นคำสั่งคู่กันกับ if ด้านบนนะคะ ครูก็จะใช้คำสั่งว่า print นะคะ เพื่อแสดงผลลัพธ์จาก if ด้านบน นั่นก็คือ print คำว่า grade A ทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์ดูนะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างผลลัพธ์มันจะบอกว่าเราได้เกรด A นะคะ มันจะแสดงผลลัพธ์จากเหตุการณ์ if ข้างบนนะคะ หลังจากได้ผลลัพธ์ว่าเกรด A นะคะ เราสามารถแสดงผลลัพธ์ได้มากกว่า 1 ครั้ง เวลานักเรียน enter ลงมา นักเรียนสังเกตแท็บดูนะคะว่าแท็บยังอยู่ที่เดิมนะคะ แปลว่าคำสั่งหลังจากนี้จะยังอยู่ภายใต้ชุดคำสั่งของ if อยู่นะคะ ครูอยากจะแสดงผลลัพธ์เพิ่มเติมนะคะ ครูก็จะใส่คำสั่ง print เข้าไปอีกนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ว่าครูจะใช้คำว่าดีมากนะคะ นักเรียนลองดูผลลัพธ์หลังจากที่ครูใส่คำสั่งไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีเกรด A แล้วก็ดีมากตามมานะคะ ทีนี้เราลองมาใช้ตัวต่อไปก็คือ else if นะคะ พอครู enter ลงมา นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะว่ายังเป็นแท็บเดิม ทีนี้นักเรียนลบลงได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้เป็นชุดคำสั่งใหม่นะคะ ก็คือใช้คำว่า else if นะคะ elif นะคะ ซึ่งเราจะใช้คำว่า score เหมือนเดิมนะคะ เพื่อกำหนดเงื่อนไขให้โปรแกรมทำการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ โดยในที่นี้ครูก็จะให้มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ทีนี้ครูก็จะใส่โคลอนเป็นการปิดท้ายคำสั่งนะคะ แล้วครูก็จะให้แสดงผลลัพธ์ด้วยการใส่คำสั่ง print นะคะ แล้วตามด้วยการแสดงผลลัพธ์เกรด B นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะแสดงผลลัพธ์ครูจะไปเปลี่ยนค่าตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เป็น 75 แล้วเดี๋ยวเราดูผลลัพธ์กันนะคะ stop แล้วก็กด run เห็นไหมคะ มันจะแสดงผลลัพธ์เป็นเกรด B เลย ทีนี้เราเริ่มมาดูกันที่คำสั่งสุดท้ายนะคะ ก็คือคำสั่งว่า else นะคะสำหรับ else นะคะ เป็นคำสั่งที่เกิดขึ้นเพื่อตรวจสอบเงื่อนไข หากไม่ตรงกับเงื่อนไขที่เรากำหนดตั้งแต่แรก else จะประมวลผลและแสดงผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ หมายความว่าถ้ามันตรวจสอบเงื่อนไขแล้วไม่ตรงกับเงื่อนไขที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ else จะแสดงผลลัพธ์ในส่วนนั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราใส่คำสั่ง else ลงไปนะคะ else จะไม่ขึ้นว่าใช้เงื่อนไขอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าเราจะใช้คำสั่งแสดงผลลัพธ์เหมือนกับด้านบนนะคะ อาจจะตั้งว่าเกรด D นะคะ เกรด D โดยที่ก่อนที่จะแสดงผลลัพธ์นะคะ ครูจะไปปรับตรงนี้ให้เป็น 50 เพราะว่า 50 ตอนนี้คือไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่เรากำหนดตั้งแต่แรกนะคะ เราลองมาดูผลลัพธ์นะคะ ว่ามันจะแสดงผลตามที่เราต้องการหรือเปล่า ก็คือ else จะดูว่าตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดหรือเปล่า ถ้าไม่ตรง else จะแสดงผลลัพธ์ในส่วนของตัว else เองนะคะลองดูเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอด้านบนครูให้สกอร์เท่ากับ 50 ซึ่งสกอร์ 50 ไม่ตรงกับการตรวจสอบเงื่อนไขของ if และ else if เลย ทีนี้มันเลยมาประมวลผลว่าจะแสดงผลลัพธ์ในส่วนของ else แทน เราอาจจะแสดงผลลัพธ์อย่างอื่นเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ นอกจากคำว่าเกรด D ก็อาจจะใช้คำว่า Print การแสดงผลลัพธ์อื่นๆนะคะ ทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์ดูนะคะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นว่าเกรด D ไม่ผ่านนะคะ ในส่วนของการใช้ if else if และ else ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์เพื่อใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขอื่นๆได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราจะสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขในส่วนไหนนะคะ ในส่วนของ if else if และ else ก็มีเท่านี้ค่ะ สำหรับคำสั่งถัดไปในการเขียนแอปพลิเคชันด้วยภาษา Python นะคะ ก็คือ loop หรือว่าการวนซ้ำคำสั่งนะคะ ซึ่งคำสั่งที่ใช้ในการวนซ้ำจะมีทั้งหมด 2 คำสั่งก็คือ while loop กับ for loop นะคะ ในขั้นแรกเรามาเรียนรู้เรื่องการใช้ while loop ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการใช้ while loop นะคะ เราก็จะมีการตั้งตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวก่อน เพื่อใช้คู่กับคำสั่งวนซ้ำนะคะ ตัวแปรที่ว่าก็คือ number นะคะ ซึ่งเราจะกำหนดว่าให้ number มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ โดยคำสั่งแรกของการวนซ้ำ เราจะใช้คำสั่งว่า while นะคะ สำหรับคำสั่ง while ที่ใช้ในการวนซ้ำนะคะ จะเป็นการวนซ้ำไปเรื่อยๆ หากเงื่อนไขที่กำหนดเป็นจริงนะคะ และจะหยุดการทำงานทันทีเมื่อเงื่อนไขที่กำหนดเป็นเท็จนะคะ เมื่อเราจะใช้คำสั่ง while นะคะ เราจะใช้คู่กันกับตัวแปรที่เรากำหนดมาแล้วนะคะ ในที่นี้ก็คือ number ใช่ไหมคะ ให้ number มีค่ามากกว่า 10 เสร็จแล้วเราใส่เครื่องหมายโคลอนนะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีการแท็บข้อมูลเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนคำสั่ง if กับ if else ที่เราผ่านมาแล้วนะคะ เพื่อให้กำหนดว่าชุดคำสั่งหลังจากนี้จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขของ while เหมือนเดิมนะคะ ก็คือคำสั่งต่อไปก็คือการแสดงผลนะคะ เราก็จะมีการกำหนดการแสดงผล number นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเราแสดงผลลัพธ์ปุ๊บตัว while จะทำงานวนซ้ำตลอดไม่มีการหยุด เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดนะคะว่าให้วนซ้ำทีละเท่าไหร่ เมื่อมันยังเป็นจริงอยู่มันจะทำงานเรื่อยๆนะคะ มันจะหยุดก็ต่อเมื่อมันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราสามารถกำหนดค่าเพิ่มเติมได้นะคะ เราจะกำหนดค่ายังไงเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรา stop ก่อนนะคะ เมื่อเรากำหนดค่าที่ว่าก็คือการกำหนดตัวแปรว่าให้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งซึ่งพอมันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งมันก็จะไปตรวจสอบเงื่อนไขว่ามันมีค่ามากกว่า 10 หรือเปล่า ถ้ามันยังมีค่าน้อยกว่า 10 แปลว่าเงื่อนไขนั้นยังเป็นจริงอยู่ ก็จะมีการทำงานเรื่อยๆ แต่ถ้าเงื่อนไขมากกว่า 10 มันก็จะหยุดการทำงานนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ เดี๋ยวเราลองกำหนดค่าตัวแปรดูนะคะ ซึ่งในที่นี้ครูจะกำหนดว่าตัวแปร number นี้นะคะ เสร็จแล้วบวก 1 ทีที่นี้คือให้มันวนซ้ำเพิ่มขึ้นทีละ 1 ทีละ 1 เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันนะคะ อันนี้มันมีการวนซ้ำมาแล้วนะคะ นักเรียนลองดูนะคะ มันเริ่มจาก 0 แล้วก็วนมาเรื่อยๆ แล้วหยุดการทำงานที่ 9 เพราะว่าเรากำหนดว่าถ้าตัวแปรน้อยกว่า 10 มันจะมีการวนซ้ำเรื่อยๆ เมื่อเรากำหนดว่าให้ตัวแปรเพิ่มขึ้นทีละ 1 เมื่อมันเพิ่มขึ้นไปถึง 10 มันกำหนดแล้วว่าเงื่อนไขนี้เป็นเท็จ มันเลยหยุดการทำงานนะคะสำหรับ while loop นะคะ เราสามารถเขียนคำสั่งเพื่อให้โปรแกรมหยุดการทำงานได้นะคะ โดยใช้คำสั่งว่า break นะคะ ซึ่งตัว break นี้จะใช้คู่กับคำสั่งว่า if นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เมื่อครูใส่คำสั่ง if เพิ่มเข้าไปนะคะ ครูจะกำหนดว่าให้ number เท่ากับ 3 นะคะ เราจะใส่คำสั่ง colon นะคะ เพื่อให้คำสั่ง if เริ่มทำงานนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีการแท็บเข้ามาเพื่อให้อยู่ในชุดคำสั่งเดียวกับ if นะคะ เราก็จะใช้คำสั่งว่า break นะคะ เมื่อใช้คำสั่งว่า break เดี๋ยวเราดูผลลัพธ์กันนะคะ ลองกด run กันนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์มันจะขึ้นแค่ 0 1 2 เพราะว่าเราต้องการให้ number เนี่ยเท่ากับ 3 ซึ่งคำสั่งนี้มันก็จะไปหยุดการทำงานของ while อันนี้นะคะ มันจะยังไม่รันไปถึงเลข 10 เพราะว่าเรากำหนดว่าให้ number เท่ากับ 3 ซึ่งเป็นการใส่คำสั่งซ้อนคำสั่งเข้าไปอีกนะคะสำหรับ loop หรือว่าการวนซ้ำคำสั่งนะคะ ยังมีอีกคำสั่งหนึ่งที่สามารถนำมาใช้เพื่อการวนซ้ำได้ก็คือคำสั่งว่า for นะคะ ตัวคำสั่ง for นะคะ จะใช้ร่วมกันกับคำว่า in นะคะ ซึ่งคำสั่ง for เนี้ยสามารถใช้ได้ตอนไหน ก็คือเป็นคำสั่งการวนรอบชนิดที่ผู้ใช้สามารถกำหนดจำนวนรอบได้เองนะคะ แล้วก็การทำงานแบบนี้จะทำให้มีขอบเขตแน่นอนว่าจะต้องทำงานกี่รอบนะคะ โดยก่อนที่เราจะใช้ for in นะคะ เราต้องกำหนดค่าขึ้นมา 1 ค่า เพื่อให้สามารถแสดงผลลัพธ์ได้นะคะ ในที่นี้ครูจะกำหนดตัว i นะคะ เพื่อเป็นคำที่อยู่ระหว่าง for กับ in นะคะแล้วก็จะมีคำสั่งหนึ่งนะคะ ที่ใช้ร่วมกันก็คือ range นะคะ ซึ่งคำสั่ง range จะเกิดขึ้นเพื่อกำหนดว่า for จะวนลูปกี่รอบนะคะ โดย range จะสะกดแบบนี้นะคะ R A N G E นะคะ จากนั้นจะตามด้วยวงเล็บ แล้วในวงเล็บเนี่ยค่ะ เราก็จะกำหนดว่าเราต้องการจะให้ for เกิดการวนลูปกี่รอบนะคะ ในที่นี้ครูจะใส่เลข 3 นะคะ จากนั้นครูจะใส่โคลอนนะคะ เพื่อเป็นการรับค่าคำสั่งของ for in นะคะ เมื่อ enter ลงมาก็จะเห็นว่ามีการแท็บลงมา เพื่อเป็นชุดคำสั่งเดียวกันกับ for in ด้านบนนะคะ จากนั้นครูจะแสดงผลลัพธ์ก็คือใช้คำสั่งว่า print นะคะ แล้วตามด้วยวงเล็บ เรากำหนดค่า i เพื่อให้สามารถแสดงผลได้ในภายหลังนะคะ ก็คือใช้ i ในตัวนี้ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันค่ะ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่ามันเกิดผลลัพธ์แค่ 0 1 2 สังเกตไหมคะทำไมมันไม่ขึ้นที่ 3 เพราะว่าเรากำหนด range ไว้ ตัว range เนี่ยจะเริ่มการทำงานตั้งแต่เลข 0 เป็นเลขแรก เมื่อนับไปแล้วก็คือ 0 1 2 ก็คือจำนวน 3 เท่าที่เรากำหนดในวงเล็บนี้ ทีนี้วิธีการจำก็คือถ้าเรากำหนด range ที่เท่าไหร่ ตัวเลขตัวสุดท้ายก็คือก่อนที่เป็นตัวที่เรากำหนดนะคะ อย่างเช่นเรากำหนดว่า 3 ตัวเลขตัวสุดท้ายของการแสดงผลก็คือจะเป็นที่ 2 เพราะฉะนั้นหากเราต้องการให้มันแสดงผลค่า i แบบที่เรากำหนด มันก็เลยจะแสดงผลที่ 0 1 2 ทีนี้นักเรียนสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าจะให้มันเริ่มต้นจาก 0 หรือเริ่มต้นจากตัวไหน อย่างเช่น ถ้านักเรียนต้องการจะให้มันเริ่มต้นที่ 1 ครูก็จะใส่เลข 1 เข้าไป แล้วครูก็จะใส่เครื่องหมายคอมมาเพื่อกำหนดว่าให้มันไปสิ้นสุดที่ไหน ในที่นี้ครูจะให้มันสิ้นสุดที่ 5 เราลองดูผลลัพธ์กันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันเริ่มต้นการวนลูปที่ 1 แต่สิ้นสุดที่ 4 นะคะ เพราะว่าครูบอกแล้ว range จะเริ่มการทำงานตามที่เรากำหนด ก็คือตัวแรกคือ 1 และสิ้นสุดที่ก่อน 5 นะคะ ทีนี้นักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าตอนนี้มันวนอยู่ 4 รอบ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันวนทั้งหมด 5 รอบเราต้องทำยังไง เราก็เปลี่ยนค่าตรงนี้จาก 5 เป็น 6 ค่ะ เพื่อให้มันเริ่มวนตั้งแต่ 1 2 3 4 5 นะคะลองดูผลลัพธ์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันเริ่มวน 1 2 3 4 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการวนลูปนี้ก็คือวนทั้งหมด 5 รอบค่ะ ทีนี้หากนักเรียนต้องการที่จะไปเขียนโปรแกรมสำหรับการวนลูปนะคะ นักเรียนก็สามารถกำหนดได้ว่านักเรียนจะใช้ตัว while หรือว่าตัว for นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ทั้ง2ตัวได้นะคะ อยู่ที่ว่าในการวนลูปนั้นนักเรียนวนลูปแบบไหนนะคะ ต้องการวนลูปแบบการตรวจสอบเงื่อนไขว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ใช้ while นะคะ หรือว่าต้องการการวนลูปแบบกำหนดรอบได้ก็ใช้ for in นะคะเป็นยังไงบ้างคะใน EP ที่ 2 ของการเขียนแอปพลิเคชันด้วยภาษา Python ไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเรียนเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถย้อนดูใน EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 ร่วมกันได้เลยนะคะ เพื่อฝึกการเขียนแอปพลิเคชันให้พัฒนาขึ้นได้เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ